วอร์คราฟก็ 2022ไหมวันนี้เราก็ต้อง มาเริ่มต้นใหม่ๆกับคนใหม่ๆ <laughs> คุณปะมันไม่คุ้นเอ้ย
คุณ แขกรับเชิญเขาจะมายังไงร้องไห้เหรอ
มันอายคนเขา เลเวลนี้ขอเรียบร้อยนิดนึงนะ ก็วันนี้เราจะมาเรียนร้อยพวงมาลัยกันนะครับ
อันนี้ก็เยอะไปจ้าไม่ได้ตัวตรง มีสมาธิ เก่งไปอ่ะพี่วอ เร็วๆสิพี่วอ เอาเข็มออกห่างๆนิดนึง อ่ะลองดูสิมันสวยหรือยัง ไม่ได้ละ ไม่เถียงจ้ะ ไม่ได้ค่ะนั่งหลังตรงค่ะ
มาดิครับ